The Legend of Futian ตอนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม สัญญา ในทะเลเมฆอันกว้างใหญ่อินทรีวายุทมิฬพุ่งผ่านเมฆและหมอกด้วยความเร็วที่เร็วมาก ที่ด้านหลังร่างอันใหญ่โตของอินทรีวายุทมิฬมีกลุ่มคนบางคนกำลังนั่งและบางคนกำลังยืนอยู่ จักรพรรดิเกาะแห่งเกาะเทพตะวันอสวมชุดสีแดงทั้งหมดยืนอยู่ด้านหน้าเปล่งออกมาอย่างสง่างามตระหง่านไปมู่ยืนอยู่ข้างหลังเธออย่างเงียบๆคราวนี้ความจริงที่ว่าเจ้านายของเธอตกลงที่จะมากับเขาได้ทำให้ไปมู่ตกใจ ไม่เพียงแค่นั้นแต่อาจารย์ของเธอยังอ้างว่าเกาะเทพตะวันออกอาจถูกส่งมอบให้กับเย่ฟู่เทียนในอนาคตสิ่งนี้ทำให้เย่ฟู่เทียนได้รับความเคารพอย่างสูงสุด เย่ฟู่เทียนนั่งเงียบๆข้างหลังพวกเขาโดยที่เซียฉิงหยวนนั่งทางด้านซ้ายของเขาขณะที่เป่ยกงอาวอและเป่ยกงซวงอยู่ทางด้านขวาของเขาจีเฟิงนั่งอยู่คนเดียวข้างหน้าใกล้กับหัวของอินทรีน้อยบางครั้งอินทรีน้อยจะหยอกล้อเธอแต่จีเฟิงไม่สนใจที่จะมีส่วนร่วมกับเขา กลุ่มคนดังกล่าวอาจดูเหมือนเป็นการรวมกันที่แปลกแต่พวกเขามีปฏิสัมพันธ์อย่างกลมกลืน ในขณะนั้นเย่ฟู่เทียนกำลังดื่มกับเป่ยกงอาวแน่นอนสุราถูกนำมาจากเกาะเทพตะวันออกซึ่งเป็นอาหารอันโอชะอันล้ำค่าที่มีเส้นทางที่ซ่อนอยู่ในสุราใครจะพลาดที่จะส่งต่อมันไป ไปมู่มาดื่มกับเราหน่อยเย่ฟู่เทียนพูดกับไปมู่ซึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ไปมู่มองไปที่เย่ฟู่เทียนจานจ้านก้านมองไปที่อาจารย์ของเธอต่อหน้าเธอเนื่องจากอาจารย์อยู่ที่นี่เธอยังต้องใส่ใจกับมารยาทของเธอถ้าเธอไม่ใช่คนเดียวที่จะไปกับเย่ฟู่เทียนอีกต่อไปเธออาจจะทำตัวสบายๆกว่านี้นะออย เจ้าเกาะการเดินทางยังอีกยาวไกลทำไมไม่มาดื่มสักแก้วล่ะเย่ฟู่เทียนร้องเรียกเจ้าเกาะแห่งเกาะเทพตะวันออกหันศีรษะและมองที่เย่ฟู่เทียนยู่ฟู่เทียนยิ้มและกล่าวว่าสุรามาจากเกาะเทพตะวันออกถ้าเจ้าไม่ดื่มมันจะมากอไปสำหรับข้า ไปมู่ค่อนข้างพูดไม่ออกผู้ชายคนนี้ไม่ลังเลเลยที่จะพูดความคิดของเขาบนเกาะเทพตะวันออกไม่มีใครกล้าพูดกับอาจารย์ของเธอแบบนั้น อาจารย์ชะของเธอไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองและเทอาก็ไม่ชอบอคำพูดอย่างไรก็ตามเธอมีอำนาจและแน่วแน่กระนั้นเด็ดขาดอย่างยิ่งในการกระทำของเธอไม่มีคนธรรมดาคนไหนที่สามารถฝึกฝนจนถึงจุดสูงสุดของเหรินหวงได้จิตใจความสามารถและความกล้าหาญของพวกเขาจะไม่ได้รับผลกระทบจากคนธรรมดา เจ้าเกาะเดินไปหาเย่ฟู่เทียนและนั่งลงตรงหน้าเขาเย่ฟู่เทียนยิ้มและหยิบแก้วสุราออกมาเทให้เธอจากนั้นเขาก็ยกแก้วขึ้นและพูดว่าตอนนี้เราทุกคนเป็นกลุ่มเดียวกันและการเรียกเจ้าว่าจักรพรรดิเกาะฟังดูตั้งใจเกินไป จักรพรรดิแห่งเกาะมีอายุมากกว่าข้าและเป็นทายาทของเทพสูงสุดในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ของเทพสูงสุดครึ่งหนึ่งแล้วคราวหน้าจะมาพูดถึงเจ้าในฐานะพี่สาวอาวุโสอีกล่ะ ข้างๆเธอไปมู่ตกตะลึงเย่ฟู่เทียนเรียกอาจารย์อาวุโสของเธอว่าพี่สาวของเขาหมายความว่าเธอจะต้องเรียกเขาว่าลุงอาจารย์ นี้ จักรพรรดิเกาะตอนนี้กลายเป็นพี่สาวอาวุโสผู้ชายคนนี้ช่างกล้าเสียจริง เป่ยกงเอาก้มศีรษะและยิ้มอย่างเจ้าเล่าเด็กคนนี้ค่อนข้างเป็นบุคคลที่ใช้ความสัมพันธ์ทั้งหมดเช่นธุรกิจพี่สาวคนนี้ จู่ๆความสัมพันธ์นี้ก็ใกล้ชิดกันมากขึ้นและเนื่องจากอีกฝ่ายถือเย่ฟู่เทียนด้วยความนับถือเป็นไปได้มากกว่าพวกเขาจะไม่ปฏิเสธเขา แน่นอนเจ้าเกาะแห่งเกาะเทพตะวันออกพยักหน้าและกล่าวว่าแล้วแต่เจ้า แล้วตกลงเย่ฟู่เทียนยิ้มและกล่าวว่าข้าในฐานะน้องชายควรดื่มก่อน ขณะที่เขาพูดเขาหยิบแก้วสุราขึ้นและดื่มสุราในอึกเดียวเมื่อเห็นการกระทำของเขาเจ้าเกาะแห่งเกาะเทพตะวันออกก็ยกแก้วขึ้นและปฏิบัติตาม เราไม่ได้อยู่ในเกาะเทพตะวันออกแล้วดังนั้นเราจะไม่เรียกเจ้าว่าเจ้าแห่งเกาะอีกต่อไปแล้วเทพธิดาตรงไหลละได้โปรดเป่ยกงอาวกล่าวพอร้อมยกแก้วขึ้นด้วยมือทั้งสอง จักรพรรดิแห่งเกาะเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากเทพสูงสุดตรงไหลโดยมีนามสกุลว่าตรงไหลดังนั้นเทพธิดาตรงไหลจึงเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับเธอ เทพธิดาตรงไหลถือแก้วอีกแก้วแล้วถามเป่ยกงอาวทำไมเจ้าถึงเลือกตามเขา ตอนนี้เป่ยกงอาวอยู่ในระดับที่แปดและมีโอกาสที่ดีที่เกาะเทพตะวันออกเธออยากรู้ว่าทำไมเป่ยกงอาวไม่เลือกที่จะกลับไปยังแคว้นของเขาเพื่อเป็นที่หนึ่งแต่เลือกที่จะติดตามคนรุ่นใหม่ แม้แต่เทพธิดาตรงไหลก็ยังยินดีที่จะติดตามเขาเพื่อออกมาทดสอบเหตุใดข้าจึงจะไม่เป่ยกงอาวกล่าวด้วยรอยยิ้มราวกับว่าเขาไม่ได้พูดอะไรแต่ทุกอย่างก็พูดเหตุผลก็ง่ายทำไมเทพธิดาตรงไหลถึงเต็มใจที่จะติดตามเขาจากณณเป่ยกงอาวก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ทำเช่นเดียวกัน ทั้งสองอยู่ห่างกันเพียงระดับเดียวเท่านั้นแต่จริงๆแล้วมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างพวกเขาพวกเขาไม่ได้อายุในระดับเดียวกันไม่ว่าจะอยู่ในสถานะหรือความแข็งแกร่ง เทพธิดาตรงไหลพยักหน้าเธอเข้าใจดีแล้วในตอนนี้ พี่สาวความทรงจำที่ข้าได้รับจากเทพสูงสุดนั้นกระจัดกระจายเล็กน้อยเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นอีกฝ่ายต่อต้านเทพอสูงสุดแต่ทำไมปล่อยให้เกาะเทพตะวันออกไม่ถูกแต่ต้องเย่ฟู่เทียนถาม พ่อของข้ามีเพื่อนบางคนในตอนนั้นอีกฝ่ายหนึ่งได้ทำการกระทำที่ไม่ยุติธรรมบางอย่างและไม่สามารถสุดโต่งได้และถูกจำกัดอยู่บ้างเทพธิดาตรงไหลกล่าว เทพสูงสุดตรงไหลเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับปรมาจารย์มีเพื่อนฝูงและผู้คนมากมายที่เป็นหนี้บุญคุณของเขาและบางคนก็เป็นบุคคลที่มีอำนาจ เย่ฟู่เทียนพยักหน้าแต่อันตรายดังกล่าวมีอยู่เสมออันตรายที่ซ่อนเร้นนี้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเกาะเทพตะวันออกจึงอดทนกับสิ่งนี้มาหลายปีอย่างเงียบๆหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านเพื่อสะสมความแข็งแกร่ง อดทนสะสมพลังเทพธิดาตรงไหลเหลือบมองที่เขาและดูเหมือนจะมีรอยยิ้มที่ปฏิเสธตัวเองบนใบหน้าที่สวยงามอย่างน่าทึ่ง ข้าเดาว่าเจ้าครึ่งความไม่ยืนหยัดในความเงียบแต่เราไม่กล้าจากไปไม่กล้าที่จะมองเห็นสำหรับการยืนหยัดในความมาเงียบและสะสมกำลังของเรานั้นอาจเป็นเพียงแค่ความนึกคิดบางอย่างในส่วนของเรา แม้ว่าเราจะสะสมพลังมากพอที่จะกวาดล้างเผิงไหลทั้งหมดมันก็ไร้ความหมายหากเราไม่สามารถสร้างหุ่นที่ยอดเยี่ยมได้ก็จะไม่มีใครสนใจเราเลยเกาะเทพตะวันออกของวันนี้ไม่คู่ควร ขณะที่เธอพูดเธอยกแก้วขึ้นและดื่มด้วยตัวเองน้ำเสียงของเธอดูเหมือนจะแต่งแต้มด้วยความเศร้า เกาะเทพตะวันออกไม่คู่ควร สิ่งที่คนอื่นๆมองว่าเป็นความอดทนเงียบๆจริงๆแล้วเป็นความปรารถนาของเกาะเทพตะวันออกพวกเขาต้องการรักษาความแข็งแกร่งและพัฒนาเติงแต่นั่นก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลนักในความเป็นจริงเว้นแต่จะมีการดำรงอยู่สูงสุดในวันหนึ่ง เช่นนั้นเย่ฟู่เทียนฟังสิ่งที่อีกฝ่ายพูดและเริ่มเข้าใจดีขึ้นเล็กน้อย เอาล่ะเจ้ามีแล้วเทพธิดาตรงไหลกล่าวเย่ฟู่เทียนได้ให้ความหวังแก่เกาะเทพตะวันออกในเย่ฟู่เทียนเธอเห็นศักยภาพของเขาที่จะกลายเป็นยักษ์ดังนั้นเธอจึงเต็มใจที่จะมอบเกาะเทพแห่งตะวันออกทั้งหมดให้เขาและติดตามเขาเพื่อทดสอบและฝึกฝน มีเพียงเป้าหมายเดียวและนั่นก็เพื่อช่วยให้เย่ฟู่เทียนไปถึงจุดสูงสุด ที่เกาะเทพตะวันออกเธอสังเกตเห็นพฤติกรรมของเย่ฟู่เทียนและพบว่าเขาดีต่อคนรอบข้างหากนางสามารถช่วยเขาและมอบเกาะเทพแห่งตะวันออกทั้งหมดให้เขาได้อย่างน้อยเขาก็มีความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของเกาะเทพตะวันออก ไม่ว่าเขาจะเต็มใจที่จะแก้แค้นในนามของเกาะเทพตะวันออกหรือไม่เป็นอย่างอื่นกระนั้นถ้าเขาปีนขึ้นไปบนยอดเกาะเทพแห่งตะวันออกจะเป็นอิสระและจะไม่ต้องกลัวการเคลื่อนตัวไปมาตามความต้องการหรือถูกมองเห็นจนเกินความจำเป็นและก่อให้เกิดปัญหาอีกต่อไป เธอตั้งชื่อให้เย่ฟู่เทียนเป็นจักรพรรดิแห่งเกาะคนที่สองและเธอก็เต็มใจที่จะสละราชสมบัติและหลีกทางให้เย่ฟู่เทียนในอนาคต แน่นอนว่าทั้งหมดนี้มีจุดประสงค์มอบเกาะเทพตะวันออกให้เขาเพื่อการอนุรักษ์นี่คือรากฐานที่พ่อของเธอทิ้งไว้และเธอไม่อยากเห็นมันพังทลายในวันหนึ่งและกลายเป็นผงธุลีแห่งประวัติศาสตร์ ถ้าวันหนึ่งเจ้าไปถึงจุดสูงสุดข้าจะให้เกาะเทพตะวันออกข้าหวังว่าเจ้าจะยอมรับมันได้ดวงตาที่สวยงามของเทพธิดาตรงไหลมองตรงไปที่เย่ฟู่เทียน ในช่วงเวลานี้เองที่เย่ฟู่เทียนเข้าใจความตั้งใจของเธอในที่สุดเกาะเทพตะวันออกไม่ได้ยืนหยัดในความเงียบแต่มันคือความกลัวที่จะมองเห็นได้มากเกินไป การสอนโลกแห่งโอกาสแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่นั้นมีไว้เพื่อการรับสมัครเท่านั้นแม้ว่าเกาะเทพแห่งตะวันออกจะคัดเลือกใครสักคนแต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากนักอย่างน้อยที่สุดคนอย่างเจียงจิวหมิงก็ไม่เคยตกลงที่จะเข้าร่วมเกาะเทพตะวันออก เย่ฟู่เทียนเป็นข้อยกเว้นบางทีอาจเป็นเรื่องบังเอิญสำหรับเกาะเทพตะวันออกที่บุคคลดังกล่าวถูกส่งไปยังพวกเขา ทุกอย่างเป็นความบังเอิญที่ถูกกำหนดไว้ ดีมากข้ายอมรับเย่ฟู่เทียนพยักหน้าและดื่มอวยพรให้เทพธิดาตรงไหลความรู้สึกของเขาที่มีต่อเกาะเทพแห่งตะวันออกนั้นดีมาก เนื่องจากพวกเขาได้กำจัดตระกูลจุนเพื่อเขาแม้ว่าเขาจะรับยาอายุวัฒนะและกลืนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์พวกเขาไม่เคยคุกคามเขารวมถึงปรมาจารย์การเล่นแร่แปรธาตุที่น่ารักสำหรับเขาจริงๆเกาะเทพตะวันออกปฏิบัติต่อเขาด้วยความจริงใจเสมอมาดังนั้นมันจึงไม่ใช่ว่าเขาได้รับอิทธิพลจากเทพธิดาที่สวยงามเหล่านั้นและเจ้าแห่งเกาะ หลังจากได้รับความโปรดปรานมากมายเขาก็จะได้ครอบครองเกาะเทพแห่งตะวันออกในอนาคตเขาไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธคำขอดังกล่าว อืมเทพธิดาตรงไหลพยักหน้าคำสัญญาของเย่ฟู่เทียนทำให้เธอโล่งใจมากดังนั้นเธอจึงตอบเบาๆว่าขอบคุณ ข้าควรจะเป็นคนขอบคุณเย่ฟู่เทียนกล่าวศิษย์พี่คราวนี้ท่านจะพาข้าไปไหน จังหวัดศักดิ์สิทธิ์นั้นกว้างใหญ่โดยมีเทพธิดาตรงไหลเป็นคนนำทางในการเดินทางครั้งนี้เขาไม่ต้องกังวลอะไรเทพธิดาตรงไหลคุ้นเคยกับจังหวัดศักดิ์สิทธิ์มากกว่าเขา มันเป็นการปูทางให้เจ้าเทพธิดาตรงไหลมองไปในระยะไกลและกระซิบเธอตกลงที่จะตอบรับคำเชิญของเย่ฟู่เทียนในครั้งนี้เพราะเธอได้พิจารณาเรื่องงอนี้เป็นอย่างมากแล้ว รูปลักษณ์ของเย่ฟู่เทียนอาจดึงดูดความสนใจของศัตรูได้และหากการแสดงของเขาพร่างพรายเกินไปเขาอาจตกอยู่ในอันตราย ดังนั้นเธอจึงตกลงที่จะไปกับเย่ฟู่เทียนทันที ในการเดินทางครั้งนี้เธอกำลังจะพาเย่ฟู่เทียนไปยังแคว้นหลักในแคว้นตงหัวซึ่งมีเพื่อนเก่าของพ่อของเธอ เธอตั้งใจที่จะปูทางให้เย่ฟู่เทียนเพื่อที่ว่าถ้าเขามีปัญหาจริงๆในอนาคตจะมีคนที่สามารถปกป้องเขาได้ เย่ฟู่เทียนไม่ได้ถามอะไรมากเพียงพยักหน้าอย่างเป็นกันเองขณะที่หลายคนยังคงดื่มต่อไปใต้เมฆและหมอกพวกเขาสามารถมองเห็นบางส่วนของแคว้นได้เป็นครั้งคราว พวกเขากำลังเดินทางผ่านแคว้นทีละคนและได้พบกับผู้ฝึกตนคนอื่นๆมากมายระหว่างทางโดยพื้นฐานแล้วผู้ฝึกตนเหล่านี้ล้วนแต่ดำรงอยู่ของระดับจักรเหรินหวงดังนั้นพวกเขาจึงสามารถเดินทางข้ามแคว้นได้ The Legend of Futian ตอนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ จักรพรรดินักเล่นแร่แปรธาตุ กว่าพวกเขาจะรู้ตัวพวกเขาอยู่บนถนนมาหลายวันแล้วถึงแม้ว่าบางครั้งจะน่าเบื่อหน่ายเล็กน้อยแต่พวกเขาก็ดื่มมอกันที่นี่และที่นั่นและพูดคุยกันโดยรวมแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ดีและสบาย อีกหนึ่งกลุ่มของแคว้นและเราจะมาถึงจุดหมายปลายทางของเราเทพธิดาตรงไหลกล่าวขณะยืนอยู่ข้างหน้ามองเข้าไปในระยะไกล กลุ่มของแคว้นเย่ฟู่เทียนกระซิบ อืมเทพธิดาตรงไหลตอบกลับยังคงมองไปข้างหน้าพื้นที่กว้างใหญ่นี้มีกระจุกของแคว้นทั้งหมดอยู่บนแผ่นเปลือกหน้าอกขนาดใหญ่เดียวกันซึ่งเชื่อมต่อถึงกันล้อมรอบแคว้นหลักของแคว้นศักดิ์สิทธิ์แคว้นตรงหัวแคว้นตรงเสี่ยว ในความเป็นจริงกระจุกของแคว้นนี้ทั้งหมดอยู่ภายในพื้นที่ของแคว้นตงเสี่ยวและเกือบทั้งหมดถือได้ว่าเป็นสาขาย่อยของแคว้นตงเสี่ยวแผ่นเปลือกนอกนี้มีอยู่ในตัวเองแต่แยกออกจากกัน เทพธิดาตรงไหลกล่าวต่อความทรงจำในดวงตาของเธอราวกับว่าเธอนึกถึงเมื่อนานมาแล้วเมื่อเธอมาที่นี่กับพ่อของเธอเธออยู่ในแคว้นตงเซียวมาหลายปีดังนั้นดูเหมือนว่าเธอจะมีความรู้มากมายเกี่ยวกับผืนดินที่กว้างใหญ่และไร้ขอบเขตนี้ อินทรีวายุทมิฬสยายปีกและเดินทางอย่างรวดเร็วเหนือเมฆที่ร่วงหล่นพวกเขามองเห็นผู้ฝึกตนหลายคนเพราะมีแคว้นอยู่เบื้องล่างและผู้ฝึกตนหลายคนก็เดินทางอยู่บนท้องฟ้าเช่นกัน หลังจากมาถึงแผ่นเปลือกนอกของแคว้นตงเสี่ยวพวกเขาสามารถรับรู้ได้ว่าขณะนี้มีผู้ฝึกตนเพิ่มขึ้นอีกมากและในบางครั้งพวกเขาก็พบกับคนอื่นๆที่กำลังเดินทางอยู่ในความว่างเปล่า ขณะที่พวกเขาเดินหน้าต่อไปอีกครั้งพวกเขาก็ขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือพื้นที่ส่วนกลางของแผ่นดินใหญ่จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเทพที่ดังไหลกระจายไปยังท้องฟ้าเบื้องล่างดวงตาอันเจิดจ้าเหล่านั้นดูเหมือนจะสามารถทะลุผ่านความว่างเปล่าและมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเบื้องล่างแล้วพูดว่าลงไป แสงแวบผ่านดวงตาของอินทรีวายุทมินและเย่ฟู่เทียนก็ส่งความคิดถึงเขาทันใดนั้นร่างของเขาก็จมดิ่งลงไปมุ่งหน้าไปยังแคว้นนี้ พี่ใหญ่พวกเราเพิ่งไปถึงแผ่นเปลือกนอกของแคว้นตงเสี่ยวไม่ใช่หรือเย่ฟู่เทียนถาม ไปเยี่ยมเพื่อนพูดอย่างเคร่งครัดครัดเขาถือได้ว่าเป็นพี่ชายครึ่งหนึ่งของเจ้าเทพธิดาตงไหลกล่าวเย่ฟู่เทียนประหลาดใจเล็กน้อยกล่าวว่าในความทรงจำของเทพสูงสุดศิษย์คนนี้ดูเหมือนจะไม่มีตัวตนมันอาจจะเป็นแค่เศษเสี้ยว ไม่ใช่ศิษย์อย่างแน่นอนแต่เป็นคนที่เขาสั่งสอนดังนั้นมันจึงนับเป็นครึ่งหนึ่งของศิษย์สถานการณ์ของเขาแตกต่างจากของเจ้าเทพธิดาตงไหลกล่าว เข้าใจแล้วเย่ฟู่เทียนพยักหน้าและไม่ถามอะไรเพิ่มเติมเขาสามารถเดาสิ่งหนึ่งหรือสองสิ่งมันต้องเป็นผู้ฝึกตนที่ได้รับคำสั่งจากเทพสูงสุดตรงไหลเพื่อที่แม้ว่าจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ที่แท้จริงเขาก็ยังถูกมองว่าเป็นลูกศิษย์ลูกครึ่ง ดูเหมือนว่าเทพสูงสุดตรงไหลจะใช้เวลามากมายในพื้นที่นี้เหตุผลในการเดินทางของเทพธิดาตรงไหลที่นี่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้พวกเขาอาจมีคนรู้จักไม่กี่คนที่นี่ อินทรีวายุทมินทะลวงเมฆและหมอกอย่างรวดเร็วและบินไปที่ระดับความสูงที่ต่ำกว่าด้วยการมองเห็นที่ชัดเจนของงออาคารเบื้องล่าง หอคอยที่สูงที่สุดที่อยู่ข้างหน้าเทพธิดาไหลกล่าวและอินทรีวายุทมินก็กระพือปีกอย่างดุเดือดร่างกายของเขากลายเป็นกระแสแสงที่มืดมิดและเคลื่อนที่ไปในทิศทางนั้น ในไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงบริเวณรอบนอกอาคารนี้ยกเว้นหอเข้าถึงท้องฟ้าที่สูงที่สุดนั้นวัดโบราณหลายแห่งตั้งตระหง่านอยู่รอบข้างเหมือนกับอาคารของพระราชวังที่มีบรรยากาศเคร่งขรึม หอคอยจักรพรรดินักเล่นแร่แปรธาตุ เย่ฟู่เทียนเหลือบมองไปยังหอยทะยานฟ้าที่สูงที่สุดโดยมีอักขระที่สง่างามสามตัวสลักอยู่บนนั้นดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีพลังของเส้นทางอันยิ่งใหญ่และเป็นที่สะดุดตาอย่างยิ่งหอคอยแห่งจักรพรรดินักเล่นแร่แปรธาตุดูเหมือนจะเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์สำหรับการเล่นแร่แปรธาตุ ใต้หอคอยจักรพรรดินักเล่นแร่แปรธาตุดูเหมือนว่าผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกันที่นี่ราวกับว่ากำลังจัดงานเลี้ยงชายวัยกลางคนนั่งอยู่บนที่นั่งหลักบนบันไดหน้าหอคอยสวมเสื้อคลุมสีม่วงและสีทอง จากเขาออร่าที่แข็งแกร่งของอำนาจอันยิ่งยิ่งยิ่งและยิ่งใหญ่สามารถตรวจพบได้ในขณะที่เขาสนทนากับทุกคนรอบตัวเขาอย่างมีชีวิตชีวา แต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะรับรู้อะไรบางอย่างในขณะที่เขาเงยหน้าขึ้นและมองไปยังความว่างเปล่าดวงตาเหล่านั้นทะลุเข้าไปในความว่างเปล่าโดยตรงและล็อกเข้ากับตำแหน่งของอินทรีวายุทมิน ทันใดนั้นอินทรีวายุทมินก็ดูเหมือนจะถูกบีบบังคับอันน่าสะพรึงกลัวของเส้นทางใหญ่ร่างกายของเขาโฉบลงราวกับควบคุมตัวเองไม่ได้ อย่างไรก็ตามความกดดันหายไปทันทีเมื่อชายวัยกลางคนเห็นคนที่อยู่บนหลังอินทรีวายุทมินเขายืนขึ้นและดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ร่างที่อยู่หลังของอินทรีวายุทมินเทพธิดาตรงไหล แรงกดดันต่ออินทรีวายุทมินดลลงอย่างรวดเร็วแต่ร่างกายของเขายังคงดำดิ่งลงมายังสถานที่จัดเลี้ยงทันใดณนอสายตาของผู้ฝึกตนหลายคนก็จ้องไปที่ผู้มาใหม่ด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยพวกเขาโผล่มาจากท้องฟ้าและกลุ่มของงอพวกเขาพังหยาบคายแค่ไหน อย่างไรก็ตามไม่มีใครพูดเมื่อพิจารณาจากการเคลื่อนไหวและแววตาของเจ้าบ้านดูเหมือนว่าพวกเขาจะคุ้นเคยกันดี ในเวลาต่อมารอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของชายวัยกลางคนเขายิ้มและพูดว่าหลังจากเวลาผ่านไปนานขนาดนี้ น้องสาวคนเล็กหลายคนดูสนใจทุกคนในปัจจุบันรู้ว่าจักรพรรดินักเล่นแร่แปรธาตุไม่ได้ถูกสอนโดยอาจารย์คนใดถ้ามีใครอยู่ใกล้ๆมันจะเป็นได้เพียงปรมาจารย์ นักเล่นแร่แปรธาตุเองอยู่จุดสูงสุดตรงไหลผู้สั่งสอนเขาเมื่อหลายปีก่อนจักรพรรดินักเล่นแร่แปรธาตุมักจะยกย่องเขาอย่างสูงสุดและเรียกเขาว่าอาจารย์และให้ความเคารพแก่ลูกศิษย์ ดังนั้นน้องสาวคนนี้ อาจจะเป็นเธอ มันนานมากแล้วเทพธิดาตรงไหลกล่าว เย่ฟู่เทียนเฝ้าดูอย่างเงียบๆดูเหมือนว่าลูกศิษย์ครึ่งคนของเทพสูงสุดตรงไหลจะเป็นบุคคลชั้นนำในแคว้นนอนี้และได้สร้างหอคอยจักรพรรดินักเล่นแร่แปรธาตุ แขกหลายคนในงานเลี้ยงนี้มีทักษะการฝึกฝนที่แข็งแกร่งโดยมีเพียงไม่กี่คนที่เป็นเหรินหวงตอนบนและรัศมีของชายวัยกลางคนนั้นถูกกดขี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากการรับรู้ของเขาแล้วเขาควรจะเป็นผู้ฝึกตนของงอระดับที่เก้าที่จุดสูงสุดของเหรินหวง ไม่คิดว่าน้องสาวจะมาที่นี่เชิญนั่งก่อนจักรพรรดินักปรุงยากล่าวขณะที่ลุกขึ้นและเดินลงจากที่นั่งเพื่อทักทายเธอเป็นการส่วนตัวเทพธิดาตรงไหลและพรรคพวกของเธอลงจอดและเคลื่อนไปข้างหน้าภายใต้การจ้องมองของทุกคน ที่งานเลี้ยงผู้คนจำนวนมากมุ่งความสนใจไปที่นั่นและมีคนพูดว่าจักรพรรดินักเล่นแร่แปรธาตุเจ้าจะไม่แนะนำหรือ ดีมากจักรพรรดินักเล่นแร่แปรธาตุยิ้มและพยักหน้าเขานำเทพธิดาตรงไหลไปด้านข้างและเผชิญหน้ากับทุกคนโดยกล่าวว่านี่คือน้องสาวของข้า เมื่อปรมาจารย์สูงสุดของข้าตรงไหลอยู่ในการเดินทางของเขาข้าโชคดีที่ได้พบเขาซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้วันนี้เป็นไปได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเจ้าทุกคนเคยได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น อย่างแท้จริงทุกคนสั่นสะท้านในหัวใจเมื่อรู้ว่าผู้สืบสกุลของเทพตรงไหลได้ออกจากเกาะเทพตะวันออกแล้วและมาที่นี่ สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานั้นทำให้เกิดความวุ่นวายอย่างมากแม้ว่าเกาะเทพตะวันออกและแคว้นเผิงไหลจะอยู่ห่างไกลกันพวกเขาต่างก็เคยได้ยินเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้และในเวลานั้นแผ่นพื้นแคว้นนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามก็ยังไม่ชัดเจนว่าทำไมผู้สืบสกุลของเทพตงไหลจึงออกมาจากถ้ำของพวกเขาในครั้งนี้ สวัสดีเทพธิดาตงไหลหลายคนยืนขึ้นและโค้งคำนับด้วยมือของพวกเขาแสดงท่าทางค่อนข้างสุภาพในฐานะที่เป็นลูกหลานของตระกูลที่รู้จักเทพธิดาตงไหลเป็นบุคคลชั้นนำของอาณาจักรเหรินหวงแม้ว่าโชคลาภของตระกูลจะลดลงอย่างมากอ เทพธิดาตงไหลพยักหน้าเป็นการตอบแทนขณะที่เธอจ้องมองไปที่เย่ฟู่เทียนซึ่งอยู่ข้างๆเธอพี่ใหญ่ให้ข้าแนะนำใครให้เจ้ารู้จักเย่หลิวเหนียน จักรพรรดินักปรุงยำองค์ที่เย่ฟู่เทียนอย่างสงสัยและเห็นว่าอารมณ์ของเขาค่อนข้างพิเศษเขาสรุปว่าเขาต้องเป็นอัจฉริยะที่มีเพราะสวรรค์เขาพักเน่านายกลาเซนที่เย่ฟู่เทียนดูครั้งเดียวและรู้ว่าน้องชายคนเล็กของเราไม่ใช่คนธรรมดา เย่หลิวเหนียนกล่าวทักทายรุ่นพี่เยี่ยนเทียนโค้งคำนับจักรพรรดิเล่นแร่แปรธาตุเล็กน้อยซึ่งทำให้จักรพรรดินักเล่นแร่แปรธาตุตกตะลึงเขาจึงมองไปที่เย่ฟู่เทียนและมองไปที่เทพธิดาตงไหล เขาถือว่าเป็นทายาทของพ่อข้าเทพธิดาตงไหลกล่าว อาจารย์มีทายาทหรือไม่จักรพรรดิหลั่นแท่นฟังดูประหลาดใจเย่ฟู่เทียนดูเด็กมากและเทพตงไหลผู้สูงสุดก็ล้มลงเป็นเวลาหลายปีก่อนที่เขาจะล้มลงไม่มีใครเคยได้ยินว่าเขารับสิทธิ์คนสุดท้าย พ่อทิ้งมรดกไว้บ้างและหลิวเหนียนได้รับมรดกมาจากเขาดังนั้นเขาจึงเป็นทายาทของพ่ออย่างแท้จริงเทพธิดาตงไหลกล่าว จักรพรรดินักเล่นแร่แปรธาตุรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยแต่ก็ยังพยักหน้าข้าไม่ได้คาดหวังว่าข้าจะมีน้องชายกับน้องสาวและน้องชายที่นี่ข้าจะมีคนคุยด้วยและข้าสามารถแลกเปลี่ยนเทคนิคการเล่นแร่แปรธาตุกับน้องชายได้เป็นนอยอย่างดี ผู้คนด้านล่างประหลาดใจมากที่เทพสูงสุดคือตงไหลได้ทิ้งมรดกไว้จริงๆบัดนี้มรดกตกทอดมาจากชายผู้นี้มันเป็นศิลปะของการเล่นแร่แปรธาตุหรือไม่ กล้าดียังไงมาแลกเปลี่ยนกับรุ่นพี่ข้าเกรงว่าข้าจะต้องเรียนรู้จากพี่ชายของข้าท่าทางของเย่ฟู่เทียนอ่อนน้อมถ่อมตนและสุภาพเทพธิดาตงไหลเหลือบมองเขาและไม่พูดอะไร น้องเย่ยังเด็กแต่ถ้าเจ้าสามารถสืบทอดจากเทพต้องมีคุณสมบัติที่โดดเด่นเทคนิคการเล่นแร่แปรธาตุของเจ้าต้องงอไม่ธรรมดาบางทีอาจจะไม่น้อยไปกว่าจักรพรรดินักเล่นแร่แปรธาตุชายหนุ่มที่อยู่ด้านล่างยิ้มและแสดงความคิดเห็น ตอนนี้เทพตงไหลมีทายาทแล้วเป็นเหตุการณ์ที่มีความสุขจริงๆชายชราที่อยู่ข้างๆเขายิ้มและเสริมว่าข้าสงสัยว่าตอนนี้เจ้ามีความสามารถในการเล่นแร่แปรธาตุได้กี่ระดับ ชายชรายิ้มอย่างอ่อนโยนแต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความฉลาดเย่ฟู่เทียนยิ้มและมองไปยังอีกฝ่ายเขาตอบว่าข้าเพิ่งเริ่มหัดเล่นแร่แปรธาตุข้าไม่กล้าพูดถึงการเล่นแร่แปรธาตุและข้าต้องเรียนรู้เพิ่มเติมจากรุ่นพี่ ชายชราพยักหน้าเล็กน้อยเจ้าถ่อมตัวเกินไปแม้ว่าเจ้าจะเพิ่งเริ่มต้นเจ้าได้เริ่มต้นสูงกว่าคนส่วนใหญ่ด้วยคำแนะนำของจักรพรรดินักปรุงยาความสำเร็จของเจ้าเป็นที่คาดหวัง เราไปนั่งกันเถอะจักรพรรดินักเล่นแร่แปรธาตุดูเหมือนจะพอใจมากในขณะที่เขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มเขามีที่นั่งที่เตรียมไว้สำหรับเย่ฟู่เทียนและกลุ่มของเขาซึ่งจัดวางอยู่ข้างๆเขาโดยตรงนี้แสดงให้เห็นว่าจักรพรรดินักเล่นแร่แปรธาตุมีความสนิทสนมกับเทพธิดาตงไหลและคนอื่นๆ